เวลาที่มีคนพูดกันว่าการฟังเพลง Jazz เนี่ยมันเหมือนกับต้องปีนบันไดฟังเนี่ยประโยคนี้พอเวลาฟังแล้วทุกคนรู้สึกแบบไหนกันครับหรือว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับคำคำนี้บ้าง อี พี นี้ผมเลยจะชวนทุกคนมาหาคำตอบครับว่าเพลง Jazz ฟังยากจริงหรือไม่ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะถูกแชร์ผ่านมุมมองของศิลปินในเมืองไทยอย่างพี่แต๋งภูศิษฐ์ไล้ทองพี่โก้ Mister Saxman พี่ป้อม Autobahn และพี่จุ๋มนรีกระจ่างครับซึ่งถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบกันครับว่าเพลง Jazz ฟังยากอย่างที่เขาพูดกันหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปฟังครับ วันนี้ผมใช้คำว่าสี่วงดนตรีที่เราคิดถึงนะครับพี่ๆสมาชิกมาร่วมทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นออโตบานโคโค่แจ๊ส Mister Saxman แล้วก็รวมไปถึงเฉลียงครับพี่ป้อมพี่จุ๋มพี่โก้และพี่แตงคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดี
สวัสดีครับผมเนี่ยเคยได้ฟังงานของออโตบานเคยมีโอกาสฟังงานของโคโค่แจ๊สของพี่โก้รวมไปถึงเฉลียงก็ตาม พี่ๆเพิ่งมาบอกนะครับว่า งานของพี่ๆแทบจะทุกท่านเนี่ยคือมันมีกลิ่นอายและ sound ของแจ๊สอยู่ในนั้น
อืม
แทบจะทุกท่านเลยอย่างออโตบานนี่คือเป็นแจ๊สชัดเจนไหมครับพี่ป้อม
คือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะเรียก city pop
City pop
ผมว่าตอนนี้แจ๊สมันเข้าไปอยู่ในทุกอณูของของของ
ของดนตรี
ของดนตรีแล้วเป็นไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปป๊อป
ครับ
ใช่มันมัน
เปิ๊บใช่มันมัน
มันไหลเข้าไปอยู่ใน เพลงลูกทุ่งฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี เพลงพ็อปอยู่ในเพลงพ็อปก็เรียกพ็อปแจ๊ส
ผสมกลมกลืนไป
อยู่ในพวกลาตินเขาก็เรียกลาตินแจ๊ส
อ่า ครับ
อยู่ในวงบิ๊กแบนด์เขาก็เรียกแจ๊สบิ๊กแบนด์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ออโตบานเนี่ยในมุมของผมเนี่ยซึ่งเป็นเราเป็นแฟนคลับออโตบาน
ครับ
แล้วในยุคแรกผมจะเรียกว่าฟิวชั่นแจ๊สนะพี่ ฟิวชั่นคือผสม
เออ ครับ
ออโตบานมีเพลงแบบนั้นน่ะก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย
อ่อนแอไม่แน่นอนอะไรแบบนี้ครับอาจจะเป็น
บัตรฟิวชั่นมาก
อ่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างของพี่จุ๋มเนี่ยตอนทำโคโค่แจ๊สเนี่ยมันมันชัดเจนอย่างที่พี่แตกเล่าให้ฟังว่าต้องการทำเพลงแจ๊สโดยการหยิบเอาเพลงอื่นๆมามันก็ชัดเจนในความเป็นแจ๊สแต่เฉลียงเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
มันแจ๊สยังไงพี่แตง
คือต้องบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตว่าแจ๊สมันเป็นมันเป็นคัมภีร์อะไรสักอย่างที่มันศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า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 
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
อืม
คือดนตรีแจ๊สมันเกิดมาจากลากไปถึงก้นบึ้งเลยนะคนผิวดำซึ่งมาเป็นคนที่อพยพมาเป็นทาสอะไรมาจากในอเมริกาเนี่ยพวกนี้เขามีดนตรีอยู่ในหัวใจเขายิ่งคนผิวดำเนี่ยจะมี
อืม อืม
sense เลยนะเรื่องเรื่องการร้องรำทำเพลงกับเพลงเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าไอ้สเกลของพวกคนผิวดำเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาเองเขามาอยู่ในอเมริกาเขาก็ฟังดนตรีตะวันตกเขาก็ฟังไปแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขามีโอกาสเล่นเขาก็จะเล่นเพลงที่เป็นสเกลของเขาอะไอ้สเกลเนี้ยเรียกว่าบลูที่เป็นบลูใช่เพราะว่าเขาพยายามจะเอาเครื่องดนตรีของของอเมริกันเช่นทรัมเป็ตทำแซกอะไรเครื่องเป่าที่มันมีอยู่เอามาแล้วเขาก็มาดัดเสียง
อืม
เปลี่ยนเสียงบางตัวให้มันไม่เหมือนกับพวกดนตรีตะวันตกอเมริกันอังกฤษ
ครับ
ยุโรปก็เป็นเสียงของเขาแล้วเขาก็เล่นเขาก็ร้องแล้วเขาก็เล่น
เออ
เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแบบ format ของเขาซึ่งเอาจริงๆนะมันไม่ได้ยาก เท่าทุกวันนี้มันก็ง่ายๆนี่คนคนผิวขาวเนี่ย พอเขาได้ยินดนตรี Jazz ดนตรี Jazz มันเกิดแบบนั้นนะแล้วคนผิวดำก็เล่นแล้วก็มีคนชอบหลายคนในยุคนั้นกว้างขวางเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนผิวดำคนผิวขาวก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบ
ก็ยังไม่ยังไม่ถูกยอมรับตอนนั้น
อ๋
ไม่ยอมรับ
ใช่
ออ่า
แต่แอบเอาดนตรีของพวกเขาอะมาทำของตัวเอง
อืม
อ๋อเหมือนแบบ
ใช
หยิบ่เอามา
เออ
<laughs>
อ่า
หยิบมาแล้วมาทำวงแล้วก็ใช้หลักวิชาการดนตรีคลาสสิกหลายๆอย่างเข้าไปทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีทฤษฎีมีอะไรต่างๆนานามีเรียบเรียงเสียงประสานมีการแต่งอะไร แล้วก็มาตั้งวงของตัวเอง
อืม
เป็นคนผิวขาวหมดเลย
อ่า
ไอ้ที่ดังเนี่ยดังเพราะคนผิวขาวแต่ว่าก่อกำเนิดอะมาจากคนผิวดำแต่ที่เป็นยุคนั้นมันพอดีอย่างนี้พอดีก็คือว่ายุคนั้นน่ะมีวิทยุเกิดขึ้น
อืม
มีแผ่นเสียงเกิดขึ้นไอ้คนผิวขาวก็เลยเอาเพลงนี้มาบันทึกเป็นแผ่นเสียงมาทำในวิทยุ
เปิดในวิทยุ
มันก็เลย
กระจาย
กระจาย
อ่า
ประกอบกับเศรษฐกิจอะไรมันดีมากในช่วงนั้นนะนะมันก็ทำให้คนเนี่ย เฮ้ยมัน มันมีของแปลกเกิดขึ้นเรียกว่ากระแสดนตรี Jazz มันก็ระบาดอย่างรวดเร็วในอเมริกาเพราะนั้นมันไม่ใช่อะไรที่เป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์อะไร
มันก็คือที่มามาจากคนผิวดำ
มันก็คือแบบนั้น
อ่า
คราวนี้พอมันเกิดขึ้นมันกระแสมันกว้างขวางขึ้นจาก ตะวันตกมาตะวันออกจากนิวออร์ลีนมานิวยอร์ก มันก็กระจายไปทั่วแล้วนิวยอร์กกับ ยุโรปก็ใกล้นิดเดียวเองแล้วคนฝรั่งพวกนี้ก็อยู่อยู่ด้วยกันนะอยู่รวมกันจากนิวออร์ลีนไปชิคาโกจากชิคาโกมานิวยอร์กจากนิวยอร์กไปยุโรปมันกระจายไปทั่วเลยในยุคนั้นเนี่ยก็มีคนไทยที่ไปเรียนที่ต่างประเทศ
อืม
ที่อเมริกาเนี่ยเยอะ หนึ่งในนั้นเนี่ยผมว่าต้องต้องยกให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ท่านมีชีวิต ตอนเยาว์วัยอ่ะที่ที่อเมริกาแล้วก็ซึมซับดนตรี Jazz เกิดดนตรี Jazz ก็เกิดมาประมาณร้อยกว่าปีนี่เองนะ
ครับผม
ครับ
ร้อยปีเซซ่าร้อย
พวกเราเนี่ย เออพวกเราเนี่ยเอาจริงๆแล้ว เกือบจะทันยุคแรกของดนตรี Jazz ที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป ยุคที่ดนตรี Jazz เป็นที่นิยมในอเมริกาเนี่ย แล้วมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยห่างกันประมาณยี่สิบปีอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มากมาย
อ่า
เข้ามาถึงปุ๊บก็ใน
อ่า
ตำราในในในประวัติเนี่ยบอกว่าท่าน หลวงสุขุม
เออ
หลวงสุขุมนายประดิษฐ์ท่านไปเรียนแล้วก็ต้องมาตั้งวงเล่นกันแล้วอย่างที่พี่บอกว่ามันมีวิทยุมันมีแผ่นเสียงมันก็ระบาดรวดเร็วพอไปอยู่ในเมืองไทยก็เฮ้ยแปลกดีเป็นของแปลกแล้วถามว่ามันไปอยู่กับเฉลียงได้ไงมาอยู่กับโก้ได้ไง
ครับ
มันไปอยู่ทุกที่แหละเพราะว่ามันเป็นกระแสของดนตรีประเภทหนึ่งที่คนรับเข้ามา
แสดงว่าจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดฟังพี่แต่งเล่าแบบเนี้ย ถ้าเอาเหมือนในเมืองไทยนะครับพี่แตง Jazz น่าจะมาก่อนร็อกอีกปะบ้านเรา
มาก่อนทั้งที่อเมริกาทั้งทั้งที่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะเป็นมาก่อนเอาเข้าจริงๆ
ก็
rock and roll มันก็มาจากบลูสิบสองห้อง
ใช่ มันมาจากบลูส์ครับ
ก็มาจากแจ๊ส
Rhythm and Blues มาก่อน
มันมันสัมพันธ์
เออ
อ่า
มาจากผิวดำเนี่ยแหละ
กันหมดเลยมันไหลไล่ตามกันมาเหมือนกับ
ใช่
เหมือนไหลแล้วค่อยๆแบบ
อ่า
ใช่
transform
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่
มาเรื่อยๆ
รูปร่างไป
ใช
อ่าอ่า
่
Jazz ในสมัยที่พี่แต่งกำลังเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
มันผูกพันกับคนในยุค
ใช่
ห้าสิบ หกสิบนะสมัยก่อนไม่มีพ็อปไงไม่มีบรูโนมาสไม่มี ไม่มีวงพ็อปแบบสมัยเนี้ย
อ่าฮะ
ก็จะฟังแต่แจ๊ส
ใช่
แจ๊สก็คือดนตรีพ็อปในสมัยก่อน
อืม
พอมันเกิดระบาดขึ้นเนี่ยในในช่วงที่เศรษฐกิจในโลกมันดีเนี่ย มันก็เกิดโอ้ยมันเพราะมันดีมันสนุก มันก็เกิดแฟชั่นเต้นรำ
ครับ
ขึ้น มีการสร้างผับสร้างไนท์คลับที่สวยงามเพื่อให้คนออกมาสนุกสนานเต้นรำกันเกิดขึ้นมีวงดนตรีไอ้วงบิ๊กแบนด์เกิดมาจากการอยากให้เต้นรำก็ไปเต้นรำกันเพราะฉะนั้นการเต้นรำเล่นดนตรีร้องเพลงเนี่ยกับกระแสเพลงแจ๊สมันอยู่เกลือกลั้วกันอย่างไม่รู้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันมาเมืองไทยเนี่ย มันก็มาแบบนั้นเลย สมัยก่อนเมืองไทยในประเทศไทยเนี่ยมีวงบิ๊กแบนด์แบบนี้เต็มเลย
อืม
สุนทรภรณ์ก็เป็นวงหนึ่งซึ่งดังมาก
อ๋อ
เวสสวรรค์
อืม
ดารากร
ครับ
คีตาเสวี
กรมประชาสัมพันธ์มีไหมพี่
มี
อ่า
อาจารย์ไมรัสศรีกลานนท์ก็วงมส
อ่า อ่า
ครับ
กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็กองทัพทุกกองทัพมีวงหมด
อ่ามีหมด
ธนาคารทุกธนาคารมีหมดเลย
มีวงใช่
โอ้
สถาบันทุกสถาบัน โรงงานยาสูบอะไรมีวงบิ๊กแบนด์หมดเลยเพราะว่าเล่นเพลงแจ๊สแล้วก็เต้นรำกัน
โรงเรียนใหญ่ๆก็มี
อ๋อ
ใช่
นี่พี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
น้องเอพี่แบบได้ความรู้เลย
คือคือมา
อ่า
ก่อตั้งการรวมวงเป็นบิ๊กแบนด์กันขึ้นเพื่อที่จะมีไว้เต้นรำ
ก็ประกอบกัน
สังสรรค์
อ่าอ่า
เล่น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 เพลงแจ๊สด้วย
นันทนาการนะนะ
ครับ
แล้วก็เต้นรำด้วยสมัยที่พี่ได้ยังทันก็คือว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดหัวเมืองจะเต็มไปด้วยไนท์คลับที่มีวงบิ๊กแบนด์
ครับ
เล่นอยู่แล้วก็คนไปเที่ยวคือไปเต้นรำคนที่ไม่มีคู่ไปก็ไป
มี partner หน่อย
หาผู้หญิงที่เขาเรียกว่า partner
อ
อืม
ื
แต่ตอนหลัง partner มันแปลสภาพว่าเป็นอย่างอื่นใช่ไหมพี่ป้อม
ม
ไม่รู้ ไม่ทราบ
ก็คือคู่เต้นที่ที่ทางไนท์คลับเขาเตรียมไว้ให้
partner นี่คือยังไงฮะหมายถึงเป็น
ก็คู่เต้น
เป็นคู่เต้นที่สถานบันเทิงมีไว้
ใช
ต้องมีไว
สำหรับคนที่ไป่เที่ยว้
ใช่ที่ไม่ได้มี
นั่งเป็นเพื่อน
ไปไปเที่ยวคนเดียวไปเที่ยว
คู่ไป
อ่า
คนเดียว
แบบเอไปเที่ยวเออยากเต้นรำอ่ะ
แต่ไม่มีคู่
ไม่มีคู่เขาก็จะมีน้องๆผู้หญิงที่เต้นรำเก่ง
แต่เขาต้องเต้นเล็บต้องรัดต้องเล่นลำเป็นนะ
อ๋อ
ต้องเก่ง
ใช่
อ่
นะ
ไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ไม่ได้เต้น
า เหมือนเหมือนเป็นคู่เต้นให้กับเรา
เออ
ใช
ใช่
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ
อ่าแล้วก็แต่งตัวสวยๆกระโปรงบานๆยาวๆเต้น
เขามีเพลงให้สำหรับพวกนี้เลยเมื่อก่อนมีเพลงเลย
นี่พี่เพิ่งทราบเหมือนกันนะเนี่ยผมเพิ่งทราบเลยพี่แต่ง
เหรอโอ้พี่ทัน
Change Partner อะไรนะ
อ่าอ่า
Daddy now there's partner มันจะเป็นจริงเป็นแบบนี้
โอ้
อืมอืม
อย่างยุคก่อนอะ
โอ้
เริ่มด้วยเอ่อ Quick Waltz
ใช
Waltz
่
Begin
อื
พี่เคยเล่นเคยเล่น
ม
เคยเล่นอยู่ในในคลับ
ไหนครับ
เอ่อเอ่อลัมลุมบ้าบาเลโรลุมบ้าชาชากัวลาชา
กลชาเนี่ยยากสุดละ
อ่าแล้วก็ไป offbeat แล้วก็ถึงพอมันสุดๆแล้วหยุดด้วย slow
อืม
อ๋อมันจะเรียงไปแบบนี้ไล่ไปแบบนี้ไล่ feel
เออหยุดด้วย slow
ไอ้สโลซบนี่มามาอย่างนี้ป่ะพี่สโลซบอ่า
slow ก็คือโอ้ slow ซกก็มาอย่างนี้แหละมันเหนื่อยกันแล้วไงมันก็มามันก็ปิดไฟ
แสดงว่าแม้กระทั่งแจ๊สในไทยมันก็ค่อยๆไหลมาแม้กระทั่งสถานบันเทิงในยุคก่อนๆก็มีแจ๊ส
แจ๊ส
ใช่เมื่อก่อนมี
แจ๊ส
อยู่ในนั้น
แต่แจ๊สอะครับ
แจ๊สอยู่ในนั้น
เออ
เป็นดนตรีแจ๊สเลย
แสดงว่าฟังแบบนี้คือแจ๊สก็ไม่ได้ high อะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คือเราไปคิดอย่างนั้นเองอะครับ
พี่ป้อมคือ คือ ก็เข้ามาบ้านเราแบบเรียบง่ายรวมไปถึงรากฐานก็ก็มาจากคนผิวสี
ใช่
ใช่ครับ
ปกติ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วแล้วอย่างพี่ๆเองล่ะครับแต่ละท่าน รู้จักสัมผัสกับแจ๊สได้ยังไงแล้วทำไมถึงแบบพอได้มามีอัลบั้มมีผลงานทำไมถึงได้แบบเอาแจ๊สเข้ามาผสม
คือรู้ว่าแจ๊สเนี่ยมันคือดนตรีชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วเราอยากเป็นนักร้องอ่ะ
ครับ
คีตาเรียกตอนสมัยที่ไปประกวดร้องเพลงนะคะ
ครับ
ก็ถูกเรียกเข้าไปดีใจมาก หนูได้ทำอัลบั้มแล้วนะเนี่ยจะต้องอดทนอย่างนู้นอย่างนี้นะคะพอเพลงมาปุ๊บพี่ก็บอกว่า ลองฟังดูนะเฮ้ยทำไมมันไม่มีแบบ รักไม่ใช่ตอนนั้นอายุแบบเท่าประมาณพี่แหม่มแอมแหม่มปุ้มอะ
สาวสาวสาวครับ
รักไม่ใช่ดวงดาวโตมากับพี่ตู่พี่แหวน
ครับ
มันกลายเป็นที่เขาโยนมาให้คือมีอาจารย์สองท่านมาเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
การบ้านยังทำไม่ค่อยจะเป็นเลยแล้วมาเจอโจทย์อะไรแบบ <laughs> นี่โจทย์ชีวิตใหม่
อ๋อก็คืออาจารย์ปิยะกับอาจารย์ชื่น
ใช่
เข้ามาในชีวิต
อ่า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 
เริ่มเริ่มที่จะไลฟ์ เพลงแจ๊สอะ
อายุเท่าไหร่พี่
ครับ
สิบหกตอนนั้นยังที่ยังไม่ได้
จุ๋มอายุเท่าไหร่ โอ้ย
โอ้โห
ทำอัลบั้มแรกๆคีตาไม่ได้ให้พี่ออกอัลบั้มเลยนะเขาไปร้อง
ครับ
demo ร้องเป็นปีนะคะฝึก
เออเออ
เพราะตอนนั้นมันสิบหกแต่ความที่อาจารย์ปิยะนะคะท่านบอกว่า เอาให้เพราะเข้าไว้พอมาเจอพี่แตงในห้องอัดพี่แตงก็ไม่ได้ดุเลย เราก็เลยสามารถที่จะเข้าใจเออแจ๊สมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าเราไม่ได้คลุกคลีแจ๊สมาก่อนแต่ต้องมาร้องเพลงแจ๊สไทย
อืม อืม
แต่ถามว่าเราต้องการ เป็นนักร้องเราต้องการร้องเพลงให้มันเพราะที่สุด
ครับ
ดีที่สุดแล้วก็มีโปรดิวเซอร์การันตีว่าจะออกแผ่นจะออกอัลบั้มได้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ได้กังวลเรื่องการร้องเพลงแจ๊สในอัลบั้ม
แล้วตอนที่พอเริ่มร้องต้องทำอัลบั้มแล้วแล้วตัวพี่จุ๋มเองรู้ว่ามันเป็นดนตรีทางแจ๊สเนี่ยชอบไหมครับ
ตอนเด็กไม่ชอบค่ะตอนนั้นไม่ชอบแต่ดีใจที่ ท่านอาจารย์ได้มอบ มรดกให้คือสี่สี่ม้วนนั้น
อืม
Heart Sensitive แล้วก็มีพวก
โอ
ดาดีดาดาดา
้
อ่า
ดาอาจารย์ก็ก็ เราก็ฟังฟังแล้วก็เราเฮ้ยทำไมเราชอบ
ครับ
อื ม
Fly me to the moon and let me play among the เฮ้ยทำไมเราอินเราชอบเราฟังได้ตลอดเลยไม่ไม่ไม่แบบพอเอามาฟังแล้วแบบฉันไม่เอาแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
เรากลับชอบอยู่อยู่กับมันได้ทั้งวันอ่ะ
อ่า
กลายเป็นเราก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเรามาทางนี้นี่หว่าแล้วเฮ้ย
เหมือนเหมือนอินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
มันไม่ใช่ว่าสร้างฉันขึ้นมาแล้วฉันไม่เอาแจ๊สอ่ะฉันรัก
เนี่ยคือ
อ่า
แจ๊สอ่ะวันนี้พี่รักเขามากรักดนตรีที่เรียกว่าแจ๊สมากมากมาก
เป็นคำตอบได้เลยว่าเนี่ยที่เขาฟังเฉยๆฟังโดยไม่ต้องรู้อะไรอ่ะแล้วมันเพราะไง
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องทราบ
ครับ
เพราะก็คือใช่แล้วความจริงเนี่ย หลายคนคิดว่า ดนตรีแจ๊สต้องต้องดัดจริต
ใช
ต้องอย่างงู้นต้องทำไปต้องย้วยต้องโหนต้องอะไรให้มันแบบยากเกินไป
่
คุณทำซื่อๆแบบแบบที่คุณเป็นนะ
อืม
มันก็เป็นดนตรีแจ๊สได้
ธรรมชาติธรรมชาติ
อ่า
อย่างจุ๋มเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยเขาร้องเขาตรงๆนิ่งๆไอ้เมโลดี้หรือว่าการเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไอ้สไตล์ของเพลงเนี่ยมันมันเป็นไปตามนั้นแต่เมื่อไรที่ที่นักร้องมี
อืม
ต้องเรียกว่าต้องมีความรู้หรือต้องมี หูบันไดเสียงที่มันเป็นทางบลูทางแจ๊สจริงๆเนี่ยก็อาจจะมี improvise หรืออะไรไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าการฟังดนตรีที่ไพเราะเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
พี่ป้อมล่ะครับพี่ป้อมมาแบบทางแจ๊สได้ยังไงครับมารู้จักมาชอบเลือกที่จะมาทางนี้ได้ยังไง
ไม่ได้เลือกเลยผมเลือกฟังทุกเพลงที่เพราะ
อ่า
แล้วพ่อผมละชอบฟัง Nat King Cole
อ่า
อืมว่าแล้ว
Frank Sinatra ซึ่งมันเพราะ
อื
ครับ
ม
ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าแจ๊สป๊อปเปิ๊บอะไรผม ผมก็ซึมซาบอยู่ตั้งแต่เด็ก
คือหมายถึงว่าตอนแรกก็ไม่ได้แบบว่าฟังเพราะจะเลือกแนวฟังคือเห็นอันนี้มันเพราะ
ผมฟังทุกเพลงที่เพราะผมไม่เลือกแนวเลยร็อกแล้วผมทำวงแรกผมเล่นเล่น ยู เอฟ โอ เล่น Grand Funk Railroad แต่ผมก็ฟังฟังเพลง
ว้าวอ่า
Nat King Cole เหมือนกัน
แล้วแล้วตอนที่พี่ป้อมมาทำอัลบั้มของตัวเองมันมาทาง feel feel นี้ได้ยังไงฮะ
คือออโตบานเนี่ยเขาเขาอยากจะทำเป็นฟิวชั่นแจ๊สอยู่แล้วเนื่องจาก ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็น ซาดาโอะวาดาเบกำลังเข้ามา
แฟชั่นแฟชั่น
เออ
เทรนด์กำลังมา
ใช่แคสซิโอเปียกำลังมาเงี้ยแบบมันแล้วพี่เกียร์เขาก็อยากเล่น
อ่า ครับ
แล้วเพื่อนผมเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งเล่นได้เปล่าวะ ผมจะบอกให้วันที่ผมเข้าไปเดอะกลาสครั้งแรกนะผมพวกพี่ๆไปชวน
อ่า
ผมตัดสินใจอยู่วันหนึ่ง ผมก้าวขาเข้าไปประมาณห้าโมงเย็นผมจำได้เลย ผมเจอพี่จินั่งอยู่ พี่อ่อง พี่ป้อมอัศนีพี่เต๋อลงมาจากข้างบนนี่มันบูลิมบอกว่า
อืม
The Glass เนี่ยเป็นเป็นคลับเป็นบาร์ของ
ใช่บัตเตอร์ฟลายอยู่เออบัตเตอร์ฟลายข้างบน
ของของของบัตเตอร์ฟลายสมัยก่อน
ที่ซ่องสุมของเซียนทั้งหลาย
ใช่
อ่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนผมเชื่อว่าเป็นสวรรค์ที่รวมเซียน
ไปอยู่ที่นั่น
แม่งบูลิมเลยอ่ะ
บูล
แล้วพี่จีถาม เอ้พี่นุมือกลองไอ้นุนี่นี่ใครวะเนี่ยอ๋อนี่จะมาเล่นแทนลุยจะไหวเหรอผมได้ยินเลยผมได้ยินเลยโอเคพี่ผมเอา
อ่
ผมได้ เทป ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มาหกม้วน ผมมีเวลาซ้อมสองอาทิตย์ที่จะเล่น
อืมอืมอืม
มานั่ง แกะแบบโน้ตก็อ่านไม่เป็นดนตรีก็ไม่เคยเรียนแกะเล่นเปียโน
พี่แต่งมามาทาง Jazz เรื่อง
ตอนเด็กๆอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้จักหรอกแจ๊สเจิร์อะไรไม่รู้คลาสสิกก็ไม่ได้ถูกแยกด้วยซ้ำไปหัดดนตรีจากแตรวงด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เล่นคลาริเนตเหมือนโก้นั่นแหละแล้วก็ดูทีวี
อืม
ก็เห็นวง สุนทรภรณ์วงอะไรเงี้ยแล้วก็ ครูวิชิตโฮไทยเป่าแซกโอ้โหเป่าเดี่ยวลาวแพนโอ้เก่งมากเลยอันนี้ใกล้เราว่าเราเรา
อืม
เราเล่น เพลงไทยเดิม
ครับ
แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงเป่าแซกเราก็เลยอยากจะเล่นอย่างนั้น แล้วก็ฟังเพลง ชะตาชีวิตของพระเจ้าอยู่หัว พูดตรงๆว่าในครั้งแรกเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกไม่ไม่ไม่โดนหูไม่ถูกหูเราเพราะว่าเราชินกับเพลงไทยเดิมเพลงดำเนินทรายเพลงราวคำหอมราวดวงเดือนเขมรไซโยกอะไรเงี้ยฟังพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตแล้วไม่ค่อยโดนหูแต่ว่ามันแปลก
ครับ
ไม่รู้จักแจ๊สหรอกมันแปลกจนกระทั่งมาเอนทรานซ์สอบเข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสร็จแล้วก็วงที่จุฬามีวงบิ๊กแบนด์ชื่อ ซี ยู Band เขาก็เป็นบิ๊กแบนด์เลยนะแซกห้าคน brass อยู่กำลังจะทำคอนเสิร์ตเพลงแจ๊สที่ เอ ยู เอ
ครับ
กำลังจะบิวไอเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อไปแสดงคอนเสิร์ตให้ได้เราเข้าไปในครุศาสตร์แล้วเราก็เล่นแซกเราก็ไปสมัครอยู่ ซี ยู Band ไปถึงก็เฮ้ยมาพอดีเลยขาดคนพอดีเลย
อืม
หนึ่งคน
พอดีเลย
พอดีเลยเล่นเลยเพลงแจ๊สให้เล่นเกลนมิลเลอร์
โอ้ย
โอ้โห
มายังไง
โอ้ผมไม่เข้าใจแล้วเก็บกดจากตรงนี้แหละแล้วก็เลยไปแก้พี่จุ๋ม้ต่อ
โอ
เราก็
จริง
เขาก็เอาโน้ตมากางให้
ครับ
ปกติโน้ตเราเล่นเพลงลูกกรุงก็โน้ตแผ่นเดียวแผ่นเดียวไอ้นี่สี่แผ่น In the Mood แล้วก็ดูโน้ตพออ่านโน้ตสากลได้ก็ก็มันไม่ยากนี่หว่าเพราะว่าอ้าวเดี๋ยวลองฟังดูนะรุ่นพี่เขาเปิดแผ่นเสียงให้ฟังเพลง In the Mood เนี่ยเดี๋ยวเราลองเล่นตาม มันไม่เหมือนในโน้ตเลยนี่หว่า
มันเป็นแจ๊สกัน
มันเป็นแจ๊สมันเล่นแบบเฮ้ยมันกระตุกกระตักกระตุกกระตักป่าวิธีปดูป้าดูต้าดูอะไรวะโน้ตมันเราเห็นนะป่าตีตีปีตีตีตู่ตีตาตู่ตีตาเราก็เป่าอย่างนี้ป่าตีตีตู่ตูตีตู่ตูตีตู่ตูตี
เออ
เนี่ยไม่ยาก
ซื่อๆ
แต่ในแผ่นเสียงปุ่มป้าปุ่มป้าปุ่มต้าปุ่มต้าป้า อะไรวะเนี่ย
อืม
มีอยู่ยุคหนึ่งใช่ไหมที่ที่ในประวัติศาสตร์ที่ที่ที่ มีการปฏิรูปวัฒนธรรม แล้วก็ ดนตรีไทยเนี่ยไม่ให้เล่นให้เล่น ดนตรีสากลยุคที่ดูหนังโหมโรงก็จะ
โหมโรงรัชกาลที่หกช่วงช่วง
อ่ายุคโหมลงใช่ใช่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับด้วย
นั่นแหละฮะทำให้ดนตรีแจ๊สกับดนตรีสากลในเมืองไทยเนี่ยมันมันบูมขึ้นมามากเลย แต่ในขณะเดียวกันดนตรีไทยก็กลับกลายเป็นว่า
อืม
ถูกกีดกันไม่ให้เล่นโดยทั่วๆไป
ในยุคนั้น
ในยุคนั้น
เออ
คือจริงๆต้องเข้าใจว่าคิดเอาเองนะว่าผู้บริหารประเทศในในตอนนั้นเนี่ยคือดนตรีไทยเนี่ยมันเล่นกันทั่วไปอ่ะ บ้านไหนก็เล่นซอกไหนก็เล่น
อืม
ครับ
มีกลองมีระนาดถอดเสื้อเล่นอะไรเล่นก็สนุกสนานกันตามแบบคนไทยอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มองว่าเดี๋ยวฝรั่งจะบอกว่าประเทศเราไร้อารยธรรม
อ่า ยังไม่มีอารยธรรมอืม
อ
เขาก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเล่นแบบนี้แต่เวลาเล่นในโรงมหรสพในโรงละครแห่งชาติที่ในรั้วในวังเขายังดำเนินอยู่เพราะดนตรีไทยในยุคนั้นเนี่ย
ื ม อา ครับ
มันก็เหมือนกับถูกถูกอย่าอย่าให้เล่นเปิดเผยดนตรีสากลก็บูมก็เพื่อเพื่อให้ฝรั่งรู้ว่าประเทศเรามีอารยธรรม
อื ม อ
เอือ
ม
ๆ สิ่งที่มันทำให้มัน เราเรียกว่ามันคือ Jazz มันคืออะไรอะพี่
ถ้าเป็นนักดนตรีนะความท้าทายของการเล่น improvise เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ นักดนตรีแจ๊สหลายคนอยากเอาชนะมัน
ก็เช่นกันครับก็คือการ improvise ครับเล่น
อา
เป็นดนตรีแจ๊สเป็นดนตรีที่ ที่ให้อิสระกับเราเราสามารถปลดปล่อยได้ทุก อารมณ์ในแต่ละ mood ของแต่ละเพลงว่าเพลงมันเศร้ามากๆ คุณอาจจะเล่นแค่โน้ตเดียวทั้งเพลงมันก็มันก็มีอารมณ์ในนั้นเป็นมันเป็นแจ๊สว่าคุณอาจจะเล่นเยอะๆโน้ต
ครับ
ก็แล้วแต่คนที่มันมีความรู้สึกเดียวกับคุณตอนนั้นอ่ะมันจะมันจะรับมันจะรู้สึกได้ผมว่าเนี่ยเสน่ห์ของดนตรีแจ๊สคืออย่างที่ที่อย่างที่แตงบอกอ่ะ แต่ได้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 แต่นั่นมันมันคนละแบบมันมีคำพูดอ่ะมันมีเสียงอยู่ในในเนี้ยในคำพูดอ่ะ
อา คือมันไม่ได้ มันไม่ได้ถูกตีกรอบด้วย pattern หรือกรอบอะไร มัน มันสามารถ improvise ได้อิสระ
ใช่ครับมันไม่ได้บอกว่าฉันรักเธอฉันรักเธอนะ
อาๆๆ
เป็นโคตรฉันโคตรรักเธอ ยิ่งเบายิ่งบอก
อา เออ ๆ ๆ พอ พอพี่ป้อมเปรียบเทียบแบบนี้ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจน พี่จุ๋มล่ะครับ ในฐานะนักร้องสไตล์ Jazz
ค่ะ
จริง ๆ แบบถ้าเราจะบอกว่าไอ้แบบเนี้ยร้องแบบเนี้ยมันคือ Jazz มันคืออะไร กุญแจของคำว่า Jazz ในมุมของพี่จุ๋มมันคืออะไร
พี่ได้ ดีไซน์ เวลาที่พี่ได้ร้องนะคะ ก่อนที่จะมันจะไปท่อนต่อไป
ครับ
เวลาที่เราซ้อมอะไรมาก็แล้วแต่
อะฮะ
เมื่ออยู่บนเวทีแจ๊สมันมันมีความ freedom ให้พี่ มันมันมันทำให้เราซ้อมมาแล้วเราท่องไม่ได้อะ
อ๋อ
มันแล้วมันอารมณ์มันก็ไปอย่าง
ครับ
sound เปลี่ยน อยู่ที่บ้านซ้อมอีกแบบแบบนึงห้องอัดอีกแบบนึงบนเวทีอีกแบบนึง
ครับ
อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่าง พี่ร้องในห้องอัด Fly me to the moon มันก็จะมีความกลม
ครับ
ดนตรี
อะฮะ
กลมเราไม่ต้องสู้ แต่เมื่อไหร่มาเล่นกับโก้มาเล่นกับวงวอเตอร์บานวงพี่แตงทุกอย่างมันเปลี่ยนพี่ก็ต้องสู้หรือมีการผ่อน เมื่อเขามาเราก็อ่อน
ครับ
มันมี
อ
สดอ่ะมันเป็นสืด
อ
มอืม
Fly me to the moon let me play มันก็จะต้อง
า
มีศาสตร์บ้างหลบบ้าง มันเป็นเขาเรียกให้พี่ได้ดีไซน์ได้สนุก
อา
อืมอืม
กับ
ครับ
อืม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 
มันอ่ะแต่ละท่อนแต่ละท่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันก็อาจจะเป็นประสบการณ์เพราะตอนแรกพี่ก็ดีไซน์ไม่เป็นพี่แตงสอน
ครับ
เชื่อว่านักดนตรีนักร้องทุกคนเป็นแบบเฮ้ยพอมันอยู่กับปัจจุบันโน้ตท่อนนั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเราจะร้องอะไรต่อไป เชื่อว่า
ครับ
ก็ก็เป็นพี่ป้อมก็เป็นมัน
เออเออ
มันจะไม่เหมือนเดิมมันไม่เมื่อวานนี้เราก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
ซึ่งถ้าป๊อปเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นร้องเหมือนเดิมได้หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างแต่ Jazz มันจะมีคอร์ดที่มันจะพาเราไปได้แล้วมันก็อาจจะมีเรื่องของภาษาที่อาจจะภาษาไทยค่ะมันอาจจะไปได้ยากกว่าอย่าง
ครับ
I love you for cinema มันก็จะมี
อ่ามันมันเลื้อยไปได้
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยฉันรักเธอมันก็มันก็จะอาจจะแบบอาจจะไม่ <laughs> มันก็จะอาจจะแบบทำให้เราไม่สามารถที่จะไปได้
ไม่อินเดียมันเลย
อ่าอ่า
อ่าด้วยด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อ่าอ่าพี่โก้ล่ะครับพี่โก้เนี่ยวันนี้น่าจะผมเชื่อว่าถูกสแตมป์ปึ้งสำหรับคนฟังหรือในเมืองไทยไปเรียบร้อยว่าพี่โก้คือเจ้าพ่อแจ๊สคนหนึ่งของเมืองไทยแน่นอนแต่อยากรู้จริงๆพี่โก้ว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันคือแจ๊สว่ะมันคืออะไรพี่กุญแจตัวนี้
ใช่ คือแจ๊สอ่ะ
วันนี้เป็นเทปที่ดีมากนะสำหรับพี่นะพี่ได้เนี่ยพอพี่แต่งเล่าประวัติเห็นภาพประวัติดนตรี
ครับ
Jazz ในเมืองไทยมาจนถึงไอออร์แกนเลยอิเล็กโทรน
อืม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 
แต่ฟังพี่จุ๋มนี่ก็เรียนดนตรี
เรียนจากการฟังอ่ะแล้วก็การเล่น
อ่า
สำหรับ Jazz ในมุมมองพี่โก้เองถ้าคิดว่า Jazz เป็นเป็นคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
มีชีวิตนะฮะเป็นเพื่อนของเราคนหนึ่งคนนี้มีความรู้มาก
อ่า
มีความรู้ระดับปริญญาเอกอาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำแล้วก็ค้นคว้าอยู่เสมอตลอดเวลา
ครับ
แต่เขาใช้ความรู้เป็นอยู่กับคนเป็นแต่งตัวเป็น อาจจะไม่ต้องแต่งตัวเก่งแต่แต่งตัวเป็น
ครับ
เขาช่วยเพื่อนในหลากหลายอาชีพช่วยหมอได้ช่วยสถาปนิกได้
ครับ
ช่วยเกษตรกรได้พูดถึงว่าคนคนนี้นะไอ้นายแจ๊สเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนที่สามารถเข้าไปอยู่ได้กับดนตรีทุกกับคนทุกเพศทุกวัยใช้ความรู้เป็นใช้ความรู้ไปแต่งแต้มให้ แต่ละอาชีพแต่ละสังคมวงการเนี่ย มีสีสัน
อืม
มีรสนิยมที่ที่ดีแบบแบบที่ควรจะเป็น Jazz ก็เลยเป็นดนตรีที่เข้าไปอยู่ในดนตรีทุกประเภทได้ ง่ายๆถ้าใช้เป็น
ครับ
นะครับผมยังเคยคิดนะพี่ป้อมพี่แต่งพี่จุ๋มว่าไอ้ดนตรีถ้าเราไป อยู่ในวงที่แบบที่เขาบอกว่าปีนบันไดฟังเนี่ยจริงๆแล้วพี่ไม่เชื่อนะ
ครับ หมายถึงแจ๊สใช่ไหมครับแต่ส่วนมากคนพูดแบบนี้นะ
ถ้าถ้า ใช่ต้องปีน ไม่ ชอบชอบพูดไปเองมากกว่า พี่คิดว่านะถ้าเราไปอยู่ในวงไปนั่งดูจอห์นโคเทรนเล่นผมว่าเราจะต้อง stun เลยนะว่าแบบ
เดี๋ยวก็อึ้งเองเดี๋ยวก็อึ้งเอง
ใช่
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ครับ
คือถ้าเล่นได้ดีทำได้กลมกลืนสมกับที่เป็นแบบ legend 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 ยังไงเราก็รับได้
อ่าอ่าอืมอืม
ยังไงเราก็รับได้ ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้นายแจ๊สคนเนี้ยเขาสามารถที่จะแต่งแต้มให้ทุกๆอย่างมัน มันมีชีวิตขึ้นได้นะครับ
ครับ
คือพูดถึงดนตรี Jazz หลายคนที่คือพูดถึง concept ของผมว่าเป็นอิสระเล่นอะไรก็ได้
อืม
ไม่มีคนพูดแบบนี้นะเล่นอะไรก็ได้มันก็จะมีคนหลายคนที่แบบว่า
ครับ
เล่นดนตรีไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเป็นเลยแล้วก็หยิบแซกมาเป่าหรือก็เล่นอะไรก็ได้
อืม อืม
รับรองว่ามันไม่เพราะ
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามัน เขาไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรแต่
ใช่
อืม
ว่าการที่เล่นอะไรก็ได้เนี่ยแปลว่า skill การเล่นดนตรีต้องถึงขั้นแล้ว เหมือนเวลาเราพูดอะเออ่ะพี่เทียบแล้วเอเป็นพิธีกรเนี่ย
ครับ
ถ้าเอไม่ได้หัดพูดจนคล่อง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  แล้วมานั่งแล้วให้เป็นพิธีกรเลยนะมันไม่มีศัพท์ไม่มีไม่มีอะไร
อ่า
อืม
อยู่ในหัว
อ่า
มันก็ออกมาไม่ได้
ครับ
มันจะไม่ไม่รู้
อ่าอ่า
อืม
เรื่อง
อ่าอ่า
มันก็คือพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะเช่นเดียวกัน
ครับ
อืม
ดนตรี Jazz ก็เหมือนกัน เราต้องมี skill มีความชำนาญพอสมควร
อืมอืม
ที่จะไปทำให้มันมีอิสระได้
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีเราบอกว่าปีนกระไดฟังไปไหนไปปีนกระไดไปไปฟังคนที่เขาไม่ได้มี
ใช่ใช่
skill แล้วเล่นหรือเปล่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า
เอ่อ
ก็ดันไป
อ่า
หรืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็
เจอ ครับ
เวลาคนจะฟังดนตรีเนี่ยมักจะตั้งธงไว้ว่าจะอยากฟังเจออะไร
เนี่ย อันเนี้ยใช่เลย
เป็นความคาดหวัง
สมมุติว่า
อืม
ของคนฟัง
ใช่เลย
ใช่
อ่า
สมมุติพี่ชอบหมอลำชอบเลยแล้วบอกเดี๋ยวพาไปดูดนตรีเพลงหมอลำก็จะอยู่ในหัวพี่แล้วพาไปดูโก้เล่นที่แซกโซโฟนตอนตอนเที่ยงคืนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาฟังไม่รู้เรื่องมันไม่สนุกเพราะว่าใจเขาเขาคิดถึงเพลงที่สนุกสนุกแบบหมอลำจะไปบอกว่าโก้ไม่เก่งก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเล่นแหลกลานเลยแต่ละคนก็โอ้โห
หมอลำไปแล้ว
เอาผิดที่
เขาก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหูเขาไม่ถึงนะถ้าจะฟังนี้ต้องเป็นกระไดฟัง
อื
มันก็เลยเป็นคำพูด
อืม
ม
ถ่อมตัวเองกึ่งที่จะปรามาสไอ้วงที่เล่นอยู่ข้างหน้า
ครับ
ทั้งสองอย่าง
อืมอืมอืม
อ่า
อันนี้ไปฟังไอ้ดนตรีวงซิมโฟนีใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
หลายคนว่าโอ๊ยฟังไม่รู้เรื่องต้องปีนบันไดฟังพี่ก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมก็ไปนั่งฟังดิมันเพราะไหมถ้าเพราะก็จบ
อืม ใช่ใช้จิตฟัง
เออแล้วแล้วคนที่เล่นในวงใหญ่ๆพวกนั้นเนี่ยโอ้โหแต่ละคนฝึกมาไม่น้อยยี่สิบปีอ่ะเพราะนั้นเพลงที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างปราณีตบรรจงนักดนตรีที่หัดเล่นกว่าจะได้เล่นแต่ละโน้ตแต่ละอันเนี่ยถูกบ่มเพาะมา conductor ที่มาวิเคราะห์เพลงมานำวงเนี่ยเขาฝึกกันมาเป็นสิบสิบปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมามันดีแน่ๆเพียงแต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันยากอยากให้ทำใจเปิดใจแล้วลองฟัง
อืม
อืม
เพราะทุกเพลงเพราะ
อืม
ดีจังเลยอ่ะวันนี้แบบสนุกด้วยอ่ะแล้วแบบได้ฟังผมใช้คำว่า rare story
อืม
<laughs> rare story ของพี่ๆแล้วก็แถมแบบได้ความรู้ผมว่าเทปนี้น่าจะเปิดผมเชื่อว่าเปิดโลกผมล่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะคิดเหมือนผมว่าแบบเออหลายๆเรื่องเกี่ยวกับแจ๊สเราก็ไม่รู้มาก่อน
ครับ
แล้วจริงๆแจ๊สเหมือนมันผมเชื่อว่าอะไรดีมัน simple กว่าที่คิดเหมือนกันนะ
อืม
หมายถึงว่าในในในแง่คนฟังนะ
ครับ
แต่คนเล่นไม่น่า simple หรอกครับฟังจากพี่ๆเล่าแล้ว
อ่ามันก็มันก็ยากแล้วก็ยากสำหรับพวกเราอะนะแต่ถ้าเป็นพวกคนผิวดำคนที่เขาที่เขาเป็น native เนี่ยเขาก็ง่าย
จริงๆวันนี้ผมว่าครบถ้วนครบถ้วนเห็นภาพนะครับแล้วก็เอาจริงๆพอยุคหลังๆมาเนี่ยอ่ะพี่พี่โก้เป็นคนที่ค่อยๆขับเคลื่อนวงการแจ๊สขึ้นมาด้วยเราจะเริ่มเห็นเทศกาลดนตรีแจ๊สเยอะขึ้นเราจะเริ่มเห็นนักดนตรีแจ๊สที่ไปอยู่ในคลับผับบาร์ที่เป็นบาร์แจ๊สเฉพาะทาง
อื ม
ก็มีเยอะไม่ใช่น้อยนะครับในเมืองไทยแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่
ใช่เดี๋ยวนี้เยอะขึ้น
ทุกวันนี้ที่แบบ ผลักดันและประกาศตัวเองว่า ฉันคือ jazz musician เนี่ยก็เยอะมากเหมือนกัน
อืม เท่มาก
พี่พี่ฝากนิดหนึ่ง
ครับ
บอกว่าเราคนไทยนะอย่าได้ไปแบ่งหรือไปกีดกัน แบ่งดนตรีเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเลย
อ่า
ไม่คลาสสิกแจ๊สป๊อปร็อก
ร็อก
ดนตรีไทยเดิมฮิปฮอปแรปเราแบ่งเขาจนกระทั่งเราอะรู้สึกว่า
ฮิปฮอป
ถ้าคนอื่นไม่ใช่แบบที่เราชอบไม่ใช่พวกเรา มันมีคนที่หลายคนที่ที่คิดอย่างนั้นเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆดนตรีเนี่ยดีหมดเลย
ครับ
ทุกแขนงที่เป็นดนตรีดนตรีมันคือศิลปะอย่างหนึ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมาได้แล้วมนุษย์สร้างศิลปะ มันก็ต่างจากสัตว์อื่นๆตรงนี้แหละ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นดนตรีทุกชนิดที่เกิดขึ้นในโลก มันเป็นศิลปะของเสียง ดีหมดเลย เรานิยมแบบไหนชอบแบบไหน เราก็ ลื่นลมกับสิ่งเหล่านั้นแต่อย่าไปคิดว่าโอ๊ยล็อกไม่ฟังหรอกไม่อยากฟังโอเคถ้าเราหนวกหูเราฟังไม่ไหวเราก็ไปซื้อแผ่นเสียงแล้วหลีวิทยุฟัง
อ่า
ลองฟังที่ว่าเออเขาเขามีเขามีเนื้อหาอย่างไร แล้วเราชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นอย่าอย่าได้แบ่งว่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นนี้อันนี้เป็นอันนี้เพราะดนตรีมันคือศิลปะของมวลมนุษยชาติ
ชวนจบได้สวยมาก
โอ้เพลินมากเพลินมาก
completely ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ป้อมนะครับพี่จุ๋มครับ
ครับผม
พี่โก้แล้วก็พี่แต่งครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณจริง ๆ ครับ พอฟังเรื่องราวใน อี พี นี้เราก็ต้องบอกนะครับว่าสนุกมากครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่การแลกเปลี่ยนมุมมองของเพลงแจ๊สเท่านั้นครับ ยังมีโชว์เพลงของพี่ๆ อย่างพี่แตงพี่โก้ พี่ป้อมและพี่จุ๋มด้วยครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ชมนะครับ รับรองว่าคุณจะหลงไหลในเสียงเพลงแจ๊สมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ ส่วนตอนหน้าจะมีเรื่องราวสนุกๆแบบไหน มาให้คุณได้ฟัง มาให้คุณได้ชม และมาให้คุณได้หาคำตอบอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมเออนุรักษ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ